หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้กวนแลนก็ตัดสินใจที่จะไม่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจียงเฉินก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกันและทำได้เพียงเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้เมื่อจักรพรรดิหยุนเหลียนถูก Ming Yuekong พรากไป Ming Yuekong ออกจากสถานที่อย่างรวดเร็วเขายังกังวลว่าจะมีชายที่แข็งแกร่งบางคนมาตามเขาด้วยสถานะปัจจุบันของเขาเขาไม่สามารถต่อกรกับชายที่แข็งแกร่งระดับสูงสุดที่แท้จริงจากเครื่องบินนับพันลำได้เขาซ่อนออร่าของเขาและเข้าสู่โลกมืด ทันทีที่เขาเข้าสู่โลกแห่งความมืดเขาก็ล้มลงกับพื้นและกระอักเลือดออกมาเต็มปาก หลังจากนั้นร่างกายของเขาก็แยกออกอย่างรวดเร็วลุงยูเอคองทางจู่ๆปรากฏขึ้นทันเวลาด้วยสีหน้ากังวลและถามว่าคุณสบายดีไหม Ming Yuekong พยายามลุกขึ้นจากพื้นนั่งไขว่ห้างบนพื้นและเริ่มรักษาอาการบาดเจ็บของเขา ใบหน้าของเขาค่อนข้างซีดและเขากล่าวว่า รูปแบบของ WU ชางยุนเดียนนั้นแข็งแกร่งจริงๆฉันประเมิน WU ชางยุนเดียนต่ำไปจริงๆและเกือบจะตกอยู่ในเงื้อมมือของ WU ชางยุนเดียนถ้ากลุ่มของเราสามารถรับรูปแบบนี้ได้กลุ่มของเราจะแข็งแกร่ง พัฒนาไปสู่ระดับที่สูงขึ้น หลังจากมีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้งในค่ายกล Ming Yuekong รู้ถึงความน่ากลัวของรูปแบบนี้โชคดีที่ผู้ร่ายของรูปแบบนี้ไม่แข็งแกร่งมากนักยกเว้นยอดเขา WU เทียนซุน 2-3 ยอดที่เหลือคือช่วงท้ายของ WU เทียนซุน หากเป็นจุดสูงสุดของ 10 WU เทียนซุนมันจะยากยิ่งขึ้นสำหรับเขาที่จะทำลายการก่อตัวในวันนี้ฉันขอโทษที่ทำให้คุณเจ็บใบหน้าของทางจู่ๆเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด Ming Yuekong ยอมแพ้เล็กน้อยและพูดว่าไม่เป็นไรฉันจะฟื้นตัวเร็วๆนี้หลังจากพูดจบ Ming Yuekong ก็ไม่พูดอะไรมากอีกต่อไปและเริ่มรักษาอย่างจริงจัง ในขณะนี้ยอดเมฆสูงสุด การรวมตัวกันครั้งใหญ่ของ Supreme Cloud Summit ถูกทำลายโดย Ming Yuekong และโรงไฟฟ้าชั้นนำทั้งหมดของ Supreme Cloud Summit ได้รับบาดเจ็บ แม้ว่า Supreme Cloud Lotus จะถูกจับโดย Supreme Cloud Lotus แต่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดหัวเราะเยาะ Supreme Union เพราะความแข็งแกร่งของสิ่งมีชีวิตที่ยิงเพื่อแย่งชิง Supreme Union นั้นแข็งแกร่งเกินไป ด้วยความแข็งแกร่งดังกล่าวเครื่องบินนับพันและแม้แต่เครื่องบินส่วนกลางไม่มีนิกายใดต้านทานได้ ไม่เว้นแม้แต่หอฟ้าเทียนฐานเจียงเชนและกวนแลนก็หันกลับไปที่ Supreme Cloud Peak ทุกคน ยุนฉีองมองไปที่ชายฉกรรจ์ที่กลับมากำหมัดด้วยมือทั้งสองข้าง และพูดว่าฉันเสียใจจริงๆที่ฉันไม่สามารถให้ทุกคนเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ที่สวยงามของ Supreme Cloud Lotus ที่บานสะพรั่งได้ฉัน จะไม่ทิ้งคุณไว้ที่นี่อีกต่อไป สิ่งมีชีวิตจำนวนมากรู้ว่า Supreme Union ได้ออกคำสั่งให้ขับไล่แขกพวกเขาไม่ได้อยู่นานเกินไปอย่างรู้เท่าทันและเลือกที่จะจากไปทีละคนเจียงเชนและกวนแลนก็ออกจาก Supreme Cloud Summit การต่อสู้ครั้งนี้แพร่กระจายไปทั่วระนาบกลางและแม้แต่ระนาบนับพันในช่วงเวลาสั้นๆตอนนี้สิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนได้เรียนรู้เกี่ยวกับมันแล้ว ปรากฏว่าในโลกนี้มีคนที่แข็งแกร่งจริงๆในขอบเขตของ Holy Heavenly Exalted โดยรู้ว่า Holy Heavenly Exalted ไม่ใช่แค่ตำนานแต่มีวิญญาณจริงที่ก้าวเข้ามาในอาณาจักรนี้มันน่าตื่นเต้นมาก ในการต่อสู้ครั้งนี้ฉันอยู่นอก Supreme Universe ชายผู้แข็งแกร่งเรียกดาบกระดูกออกมาระดมพลังแห่งความมืดที่ไร้ขอบเขตและทำลาย10ผู้ทำลายล้างของ Supreme Cloud Summit ด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว รูปแบบการดำเนินการมหาอำนาจมากมายบนยอดเมฆสูงสุดเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ว่าดอกบัวแห่งเมฆาสูงสุดถูกพรากไปและไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาหยุดมัน สิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนกำลังหารือเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งนี้ และเจียงเฉินก็พุ่งไปยังเครื่องบินระดับ8ระนาบระดับ8นี้เป็นระนาบระดับ8ที่สิ่งมีชีวิตของพันธมิตรการเพาะปลูกแพ้ให้กับเขา เขาวางแผนที่จะไปที่ระนาบระดับ8นี้ก่อนปรับแต่งและดูดซับดาวดั้งเดิมของระนาบขั้นแรกเป็นเจ้าแห่งระนาบนี้และก่อนอื่นรวบรวมทรัพยากรของระนาบนี้ เขามีทรัพยากรการฝึกเครื่องบินระดับ8และจีเจนจีวันจากเดตี้อะคาเดมี่แล้ว และตอนนี้เขามีเครื่องบินระดับ8อีกลำซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาในการฝึกได้มากและเขาวางแผนที่จะรอสักครู่ก่อนที่จะปล่อยให้ ระนาบนี้ผสานกับระนาบอนันต์เมื่อหลอมรวมแล้ว Endless Plane จะถูกอัปเกรดเป็นระนาบระดับ8ทันทีระนาบระดับ8เป็นระดับสูงเกินไปมันเทียบไม่ได้กับระนาบระดับ5และเจียงเฉินในปัจจุบันก็ยังไม่สามารถรวมระนาบระดับ8ได้ เครื่องบินของดวงจันทร์ที่สว่างนี่คือระนาบระดับ8เครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินภายใต้ Cultivation Alliance เครื่องบินลำนี้แต่เดิมมีหัวหน้าของเครื่องบินและหัวหน้าของเครื่องบินนี้เป็นผู้อาวุโสของ Cultivation Alliance ในขณะนี้ในจักรวาลหลักของระนาบมิงยูมีห้องโถงลิ่งชานจุนเฮงมาที่เครื่องบินมิงยูเป็นครั้งแรกนายน้อยมิงยูหลอดแห่งเครื่องบินมิงยูกล่าวด้วยความเคารพ แม้ว่าเขาจะเป็นผู้อาวุโสของ Cultivation Alliance แต่จูนเหงก็เป็นลูกชายของ Cultivation Alliance แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงช่วงเริ่มต้นของดาเทียนซุนแต่สถานะของเขาใน Cultivation Alliance ก็สูงมาก ผู้อาวุโสมิงยูจุนเฮงยังกล่าวด้วยความเคารพฉันมาหาคุณครั้งนี้เพื่อเรื่องใหญ่ จุนเฮงพูดถึงการเดิมพันใน Supreme Cloud Top แม้ว่าฉันจะสูญเสียโทเค็นต้นกำเนิดและปล่อยให้เจียงซิจิอูแห่ง Deity Academy ได้รับดาวดั้งเดิมของเครื่องบินมิงยูตราบใดที่เขาปรับแต่งดาวดั้งเดิมเขาจะเป็นนายของเครื่องบินลำใหม่ของมิงยู แต่เขาต้องการการขัดเกลาต้องได้รับความยินยอมจากคุณและฉันจะไม่ออกมาตอนนี้และคุณจะหยุดเขาเพื่อที่เขาจะได้เป็นเจ้าแห่งเครื่องบินมิงยูไม่ได้จุนเฮงมองไปที่มิงยูและถามว่า คุณควรรู้ว่าฉันควรทำอย่างไร มิงยูพูดทันทีฉันรู้ไม่ต้องกังวลนายท่านและปล่อยให้ทุกอย่างเป็นของฉันใช่จุนเฮงพยักหน้าเล็กน้อยจากนั้นหันหลังและจากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ เจียงเชนและกวนแลนรีบวิ่งไปที่เครื่องบินมิงยูอย่างช้าๆและเมื่อพวกเขากำลังจะเข้าสู่เครื่องบินมิงยูแขกที่ไม่ได้รับเชิญก็ปรากฏตัวขึ้นและขวางทางพวกเขา เมื่อถูกปิดกั้นทั้งเจียงเชนและกวนแลนมีสีหน้าจริงจังจ้องมองไปที่ชายในชุดคลุมสีดำที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาอย่างระแวดระวัง สิ่งมีชีวิตที่ขวางทางไม่ใช่ใครอื่นนอกจากประมุขสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ที่เคยปล้นดอกบัวเมคาสูงสุดฮิฮิ Ming Yuekong มองไปที่เจียงเชนและกวนแลนและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะคุณหัวเราะอะไร กวนแลนถามเบาๆในฐานะนักบุญเทียนซุนคนเดียวกันเขาไม่กลัว Ming Yuekong มันน่าทึ่งมากหมิงเย่คงมองไปที่เจียงเฉินและชมเชยรูปแบบที่สร้างขึ้นโดยพระนะท่านเกือบทำให้ฉันล้มลง เมื่อได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าของเจียงเฉินก็ฉายแววเศร้าหมองเมื่อเห็นสิ่งนี้ Ming Yuekong กล่าวว่าไม่ต้องกังวลฉันมาที่นี่เพื่อทำข้อตกลงกับคุณตกลง เจียงเชนขมวดคิ้วเล็กน้อยใช่ Ming Yuekong กล่าวฉันจะแลกเปลี่ยน Supreme Cloud Lotus กับรูปแบบสังหาร10พิฆาตของคุณเป็นคำขอของทางจุจุให้ Ming Yuekong รับ Supreme Cloud Lotus และการจับยุนเลียนที่ไม่มีใครเทียบของทางจุจุนั้นมอบให้กับเจียงเชนโดยธรรมชาติ Ming Yuekong ตั้งใจที่จะใช้โอกาสนี้เพื่อรับรูปแบบ Ten Killing Slaying รับรูปแบบนี้และนำกลับไปที่กลุ่มหากผู้ที่แข็งแกร่งในกลุ่มร่วมมือกันเพื่อสร้างรูปแบบก็สามารถดักจับมหาอำนาจของเผ่าโบราณอื่นๆ ความตายนี่เป็นไพ่ตายซึ่งมีผลอย่างมากต่อนรกเมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงเชนก็ตกตะลึงการยึดดอกบัวเมคาสูงสุดนั้นต้องลำบากมากเพียงเพื่อแลกกับชุดสังหาร10สังหาร Ming Yuekong ส่ายหัวเล็กน้อยและพูดว่า นั่นไม่ใช่กรณีการยึด Supreme Cloud Lotus มีประโยชน์อื่นๆฉันเพิ่งมาทำข้อตกลงกับคุณหลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับความน่ากลัวของรูปแบบนี้คุณเป็นใครและคุณรู้จักฉันได้อย่างไร ตัวตนของเขา เจียงเฉินถาม ฮิฮิ Ming Yuekong ยิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดว่า ครอบครัวของข้ารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเจ้า สำหรับต้นกำเนิดของข้าเจ้าไม่ควรรู้ตอนนี้ Supreme Cloud Lotus ช่วยเจ้าได้มากและรูปแบบนี้ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเจ้า ในตอนนี้หากคุณแลกเปลี่ยนกับฉัน ฉันจะบอกความลับแก่คุณ ความลับอะไร เจียงเฉินถาม มันเกี่ยวข้องกับทางจุจุเมื่อได้ยินทางจุจุเจียงเฉินรู้สึกกังวลทันทีและอดไม่ได้ที่จะถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับจุจุ ทันทีที่เขาได้ยินทางจุจุเจียงเฉินก็กังวล อย่างไรก็ตาม Ming Yuekong ไม่ได้พูดอะไรมาก เขามองไปที่เจียงเชนและพูดว่าคุณตกลงกับข้อตกลงนี้และฉันจะบอกความลับเหล่านี้ให้คุณฟัง ตกลง เจียงเชนตกลงโดยไม่ต้องคิดประการแรกรูปแบบนี้ไร้ประโยชน์สำหรับเขาในตอนนี้ ประการที่สองเขาต้องการ Supreme Cloud Lotus จริงๆ ประการที่สามเขาต้องการทราบข่าวบางอย่างเกี่ยวกับทางจุจุ เขาโบกมือโดยไม่มีคำพูดใดๆและคำจารึกบางคำก็ปรากฏขึ้นและคำจารึกเหล่านี้รวมตัวกันอย่างรวดเร็วเพื่อสร้างคำจารึกที่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง10รูปแบบสังหารสังหารคุณอยู่นี่ Ming Yuekong หยิบมันขึ้นมาอย่างลวกๆและเก็บมันไว้โดยไม่แม้แต่จะมองมัน หลังจากนั้นเขาก็หยิบอาวุธเวทมนต์แห่งอวกาศออกมาและพูดว่าดอกบัวเมคาสูงสุดอยู่ข้างใน ตอนนี้เจียงเฉินไม่ได้สนใจดอกบัวเมคาสูงสุดเขาสนใจแค่ถังชูชูเกิดอะไรขึ้นกับจูจู Ming Yuekong กล่าวว่าชะจูจูเป็นเจ้าหญิงของตระกูลมิ่งซึ่งเป็นหนึ่งในสี่กลุ่มมืดโบราณมันเป็นหนึ่งในสี่กลุ่มมืดโบราณและยังเป็นผู้ดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งที่สุดในสี่กลุ่มโบราณสมัครพรรคพวก อะไรนะเมื่อได้ยินข่าวนี้เจียงเชนก็โกรธทันทีเมื่อสัมผัสได้ถึงความโกรธของเจียงเฉินหมิงหยูคงเตือนทันทีว่า ฉันแนะนำให้คุณอย่าทำอะไรวู่วามฉันบอกคุณข่าวนี้แล้วไม่ได้ขอให้คุณหยุดมันและคุณไม่มีแรงที่จะหยุดมันนับประสาอะไรกับกระแสที่คุณแม้แต่เจ้าในชาติที่แล้วก็ไม่สามารถต่อกรกับหนึ่งในสี่ตระกูลมืดโบราณได้ เจียงเฉินกำหมัดแน่นเส้นเลือดปูดที่แขนของเขา Ming Yuekong กล่าวต่อตระกูลยูนั้นแข็งแกร่งและน่ากลัวมากและตระกูลยูไม่รู้ว่าจู่ๆเติบโตในเฮนไตและไม่รู้ประสบการณ์ทั้งหมดของเธอในเฮนไตหากคุณทำตัวบุ่มบ่ามบอกให้ยูแคลนรู้ถ้าจู่ๆมีลูกใน Endless Plain พวกเขาทั้งหมดจะต้องตาย หลังจากพูดแบบนี้ Ming Yuekong ก็หายตัวไป พี่ชายอย่าหุนหันพลันแล่นกวนแลนยังเตือนทันควันนี่คือสี่เผ่ามืดโบราณฉันไม่รู้ด้วยซ้ำ อัญญประกาศคู่ไม่ว่าฉันจะแข็งแกร่งแค่ไหนฉันจะไปฉันจะไม่ปล่อยให้ชูชูแต่งงานกับตระกูลยูเจียงเชนดูมุ่งมั่น กวนแลนไม่ทราบแน่ชัดว่าความสัมพันธ์ระหว่างชูชูและเจียงเชนเป็นอย่างไร แต่เขาน่าจะเดาได้เจียงเชนยืนอยู่ในความว่างเปล่าขมวดคิ้วแน่น หลังจากที่ Ming Yuekong จากไปเขาก็ไปร่วมกับทางจูจูลุงยูเอคองเป็นอย่างไรบ้าง ทางจูจูที่รออยู่เป็นเวลานานอดไม่ได้ที่จะถามทันทีที่เขาปรากฏตัว Ming Yuekong พยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่าฉันได้มอบดอกบัวเมคาสูงสุดให้เขาแล้วและยังแลกเปลี่ยนรูปแบบสังหาร10สังหารกับเขาและ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พูดว่า อัญญประกาศคู่ฉันเล่าเรื่องคุณให้เขาฟังคุณ ทางจู่ๆผงะไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าคุณจะบอกเขาได้อย่างไร ถ้าคุณบอกเขาด้วยนิสัยของเขาเขาจะไปที่ตระกูลยูแน่นอนเพื่อหยุดเขาไม่ทำร้ายเขาไม่ฉันต้องพบเขาฉันต้องหยุดเขา ทางจู่ๆรู้จักเจียงเชนเป็นอย่างดีตอนนี้เจียงเชนรู้สิ่งเหล่านี้แล้วเขาจะไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอน Ming Yuekong ไม่ได้หยุดทางจู่ๆอย่างไรก็ตามในขณะที่ทางจู่ๆจากไปด้วยการดีดนิ้วของเขาจารึกเวทมนต์ก็จมลงไปในร่างของทางจู่ๆคำจารึกนี้สามารถแยกลมหายใจของเธอได้ดังนั้นกลุ่มยูที่แข็งแกร่งที่ติดตามในความมืดไม่สามารถรับรู้ทั้งหมดนี้และไม่สามารถสัมผัสได้ว่าทางจูๆไปหาใครดังนั้นกลุ่มยูจะไม่ตรวจสอบทางจูๆโดยเฉพาะเครื่องบินที่ไม่มีที่สิ้นสุดจะไม่ถูกสอบถาม ในความว่างเปล่านอกระนาบดวงจันทร์ที่สว่างไสว สถานที่นี้มืดและมีออร่าในความมืดที่ทำให้วิญญาณสั่นสะเทือนเจียงเชนยืนอยู่ที่นี่เป็นเวลานานพี่ชายกวานหลันเรียกอีกครั้ง เจียงเฉินตอบเขาคลายกำปั้นที่กำแน่นเล็กน้อยมองไปที่กวนหลันข้างๆเขาและพูดว่าฉันสบายดีกวนหลันถามคุณไม่ต้องการไปที่กลุ่มขนนกนั้นจริงๆใช่ไหม ไปทำไมคุณไม่ไปคุณไปไม่ได้ ในขณะนี้เสียงมาจากความมืดเมื่อสิ้นเสียงก็มีหญิงสาวสวยในชุดสีดำปรากฏตัวขึ้นเธอมีลักษณะที่งดงามผมยาวสีดำและรูปร่างที่สง่างามทันทีที่เธอปรากฏตัวสายตาของเธอจับจ้องไปที่เจียงเฉินชูชู เจียงเฉินก้าวไปบนความว่างเปล่าและเดินเข้าไปกอดเธอแน่นในอ้อมแขนของเขาราวกับว่าเขากลัวว่าทั้งชูชูจะจากไปหลังจากกอดอยู่นานก็ยอมปล่อย ทางจุๆมองไปที่เขาและพูดอย่างจริงจัง เจียงเชนคุณไปไม่ได้ความแข็งแกร่งของ Dark Ancient Clan นั้นเหนือจินตนาการของคุณแม้แต่ในชาติที่แล้วของคุณการเผชิญหน้ากับ Dark Ancient Clan คุณจะโดนหินด้วยไข่ อัญญประกาศคู่ฉันจะแต่งงานกับยู clan ของ Dark Ancient Clan ฉันจะไปได้อย่างไร ฉันจะดูคุณกลายเป็นเจ้าสาวของสิ่งมีชีวิตอื่นๆแม้ว่ามันจะเป็นความตายแม้ว่าจะเป็นนิรันดร์ก็ตาม ฉันจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเด็ดขาด ในชีวิตนี้ฉันได้เดินทางมาไกลมากแล้วแค่อยากให้คุณและลูกๆของคุณมีบ้านที่อบอุ่นและที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยถ้าฉันสูญเสียคุณไปการต่อสู้ของฉันจะมีประโยชน์อะไรเจียงเฉินกล่าวอย่างหนักแน่น ทางจู่ๆรู้ว่าเธอไม่สามารถโน้มน้าวใจเจียงเชนได้ในขณะนี้เธอก็ตกอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นกัน เจียงเฉินเอาแขนโอบไหล่ของถังชูชูและพูดด้วยใบหน้าจริงจัง ชูชูให้เวลาฉันหน่อยได้ไหมพยายามถ่วงเวลาจนกว่าฉันจะโตชะลอจนกว่าฉันจะพึ่งพากำลังของตัวเองได้ขอบเขตของการต่อต้านกลุ่มโบราณมืดที่ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ทางจู่ๆก็หน้าซีดหุ้ยอยู่มาระยะหนึ่งแล้วและเธอก็มืดมนยิ่งกว่าคนโบราณเสียอีก เธอรู้ว่าเจียงเชนมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมและในอนาคตเขาจะเติบโตขึ้นมาเทียบได้กับโรงไฟฟ้าชั้นนำของสี่เผ่าโบราณ อย่างไรก็ตามครอบครัวจะไม่ให้เธอในครั้งนี้จนถึงตอนนี้เธอสามารถตกลงได้เท่านั้น เธอมองไปที่เจียงเชนอย่างเสน่หาและพูดด้วยใบหน้าที่จริงจัง เอาละหลังจากที่ฉันกลับไปที่กลุ่มฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเลื่อนเวลาถ้าฉันไม่สามารถรอได้จริงๆฉันจะส่งคนไปแจ้งให้คุณทราบ แต่คุณต้องสัญญากับฉันว่าถ้าในเวลานั้นคุณไม่มีกำลังพอที่จะต่อสู้กับสี่เผ่าโบราณดังนั้นอย่าเข้าไปในส่วนลึกของโลกมืดและฉันรับรองกับคุณว่าฉันจะไม่แต่งงานกับเผ่าหยู และวันที่ฉันแต่งงานจะเป็นวันที่ฉันจะตาย อัญญประกาศคู่วันนี้จะไม่มีวันมาถึงเจียงเฉินสัญญาอย่างหนักแน่นฉันจะทำลายตระกูลอยู่ก่อนที่คุณจะแต่งงานดูแลให้ดีถังจู่ๆมองไปที่เจียงเชนจากนั้นหันหลังและจากไปเธอไม่ได้อยู่ที่นี่มากนัก เพราะเธอรู้ว่าเมื่อเธอออกจากมิ่งแคลนในครั้งนี้สมาชิกกลุ่มที่แข็งแกร่งไม่น้อยไปกว่าแอบดูเธอทุกการเคลื่อนไหวและเธอไม่ต้องการนำปัญหามาสู่เจียงเชนดังนั้นหลังจากเห็นเจียงเชนเธอจึงรีบจากไป หลังจากที่เธอจากไปการแสดงออกของเจียงเฉินก็จริงจัง กวนหลันอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจและพูดว่าน้องชายมันยากเกินกว่าจะเติบโตเทียบได้กับการดำรงอยู่ของสี่เผ่าโบราณในช่วงเวลาสั้นๆแม้ว่ากวนหลันจะไม่เข้าใจพลัง ของเผ่าโบราณมืดแต่เขารู้ว่า Ming Yuekong มาจากตระกูลมิ่งซึ่งเป็นหนึ่งในสี่เผ่าโบราณ สิ่งมีชีวิตใดๆในตระกูลหมิงคือหลอดสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นหลอดสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์จึงไม่ใช่ตำนานในกลุ่มมืดโบราณในบรรดาสี่เผ่ามืดโบราณจะต้องมีประมุขสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์มากมาย แม้ว่าเจียงเชนจะเข้าสู่ Saint Heaven Exalted Realm เขายังไม่สามารถแข่งขันกับ Dark Ancient Clan ได้